สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องโชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ชมบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ วันนี้พระตีระฆังจะทำวัดแล้วนะครับ วันนี้ ได้เวลาแล้วนะครับ พระทำวัดเย็นนะครับ ในช่วงเข้าพรรษานะครับ ดูนะครับหมา ไข่ต้ม ใบตองและเจ้าแต้มนะครับผม ข้าวก็ตั้งท้องแล้วนะครับ ใน ตอนนี้นะครับ ก็ตั้งท้องแล้ว เนี่ยนะครับ เริ่มจะตั้งท้องแล้วใกล้จะออกพรรษาแล้วนะครับผม มาชมบรรยากาศนะครับ ในสวนนะครับผม เนี่ยนะครับ ลูกอะไรครับผม เป็นลูก เนี่ยดูนะครับ นี่แก่แล้วนะครับผม เป็นพันธุ์ที่น่ารับประทานเลยทีเดียวนะครับผม มะขามป้อมครับผมนี่ต้นนะครับ ดูต้นมะขามป้อมนะครับผม ลูกติดลูกดกมากนะครับผม ลูกแก่ก็มีนะครับ หลายต้นนะครับผมที่ปลูกเอาไว้นะครับ หลายต้น เนี่ยลูกที่มันกำลัง ติดอยู่กับต้นนะครับผม ดูนะครับ ดกเลยทีเดียวนะครับผม ดกมากนะครับ มะขามป้อม ลูกนี่ลูกแก่ๆนะครับ เนี่ย เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวจะชิมให้ดูก่อนนะครับผม โอ้เล็บดำมาก รสชาติก็ออกเปรี้ยวๆฝาดๆนะครับ ถ้าจิ้มกับน้ำพริกนี่ สุดๆเลย มะขามป้อมเขาจะมี วิตามินซีเยอะนะครับผม มะขามป้อม ตรงนี้ มีวิตามินซีเยอะนะครับ เป็นลูกออก เปรี้ยวๆ ฝาดๆ นะครับ ยอดผักบุ้ง ยอดผักบุ้งนาครับ สวยมาก ผักบุ้งแดงเนี่ย กับส้มตำนี่สุดๆเลย แซ่บอร่อยนะครับผม ยอดผักบุ้งดูนะครับ เต็มเลยนะครับผม ยอดผักบุ้งสวยๆทั้งนั้นนะครับผม ธรรมชาติ อันนี้เป็นแปลงหญ้านะครับ ว่าจะปลูกหญ้านะครับ แต่ยังไม่ได้ลงนะครับผม รถยังลงไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้ปลูกนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนานะครับ ไปหาเก็บฝรั่ง ปักซีดาก่อนนะครับผม เห็ดนะครับ เมื่อวานก็ไปหาเห็ดในป่านี้แหละ เห็ดไข่นะครับ เยอะมากนะครับผม เนี่ยป่าเนี้ยป่าเห็ดนะครับผมเป็นป่าที่อยู่ติดวัด เนี่ยข้าวครับผมข้าวออกรวงแล้วนะครับผมเนี่ยออกรวงใส่เมล็ดแล้วนะครับ มีเมล็ดนะครับ เนี่ยใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับ เนี่ยดูนะครับ ข้าวออกรวงแล้วนะครับผม เป็นข้าวนาปรังนะครับแต่เอามาใส่นาปีนะครับ เพราะว่ากลัวน้ำท่วมนะครับจะได้เกี่ยวก่อนน้ำท่วม เพราะปีที่แล้วตรงนี้คือท่วมนะครับผม เห็นไหมครับฝรั่ง ดูลูกใหญ่เลยทีเดียวครับผมเนี่ย ลูกใหญ่มาก กินก่อน กรอบครับท่านผู้ชม กรอบมากครับ กรอบนะ กรอบจริงๆครับผม เป็นฝรั่งที่ปลูก โดนน้ำท่วมไปรอบหนึ่งแล้วครับแต่ไม่ตายครับปีที่แล้วน้ำท่วมเลยครับ ไม่ได้ห่อนะครับเนี่ยไม่มีแมลงเจาะเลย ไม่ได้ห่อ ฝรั่งออร์แกนิกเก็บเช็ดแล้วกินได้เลยครับผม ไม่เป็นไรครับเพิ่งฝนตกเมื่อวานนี้เองครับผม อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะครับ ดูเป็นแถว เป็นแนว หลวงพ่อจะทำวัดแล้วนะครับตอนนี้ แล้วเก็บฝรั่ง เอาไปกินก่อนครับผม เก็บไปทำน้ำจิ้มกินที่บ้าน นู่นนะครับโอ้ลูกต้นนั้นก็ดกนะครับผม ก็กลับก่อนนะครับ นี่นะครับผักอร่อยนะครับผักทุ่งนานี่ดูครับผม สวยงามมากจริงๆครับผมดูครับ ผักอะไรครับท่านผู้ชม จิ้มกับส้มตำนี่สุดๆเลยนะครับผมอร่อย ทำอะไรนะ ดู สวยไหมครับ สวยงามมากครับผม ผักขั้นจ้อง อร่อย ฝรั่งอร่อยมาก กรอบ เดินลัดทุ่งกลับไปที่ฟาร์มครับผม ใบตองกับ แต้มก็จะวิ่งตาม ลูกสมุน ตามตลอด ไว้ไข่ต้มไป ฮะ มันค่อยเมียน ข้าวสุกก็จะได้เกี่ยวแล้วนะครับเนี่ย อีกสักหน่อยก็คงเกี่ยวแล้วครับผม สุกแล้วแต่ว่า ใบก็ยังเขียวอยู่ พูดจะได้เรียบ พูดจะได้ ฝนจะตกนะครับวันนี้ฟ้ามืดแล้วนะครับผม ดูฟ้ามืดแล้วนะครับผม สักหน่อยก็คงจะตกแล้วครับผม เราจะพาชมบรรยากาศท้องทุ่งแถวนี้นะครับผมดูนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ5 โมงแล้วครับ อาคารเป็นพุ่งแต่ละเกือบ
จู นี่อันนี้กระโดดโสม
น้ำเมี่ยงเกือบ วัวก็เข้ากินหญ้าในคอกแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอจบบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมขอบคุณนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับสำหรับบรรยากาศชมทุ่งในวันนี้นะครับ อยู่ที่โชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมสวัสดีครับ